แซ่บไปล่ะ
แซ่บ
เฮ้ยไอ้น้องเป็นยังไง ท้องเสียท้องร่วงเป็นไง หายขึ้นดียัง
ยังไม่ดี
แต่
นี่
เดี๋ยวสักพักก็คงจะดี
โอ
เนี่ย้ยาเนี่ยยาดี
อย่าตาย
โอ้ยเริ่มสังเกต นี่
พี่
ยิบมา
กองเข่าไหมกองเข่ามาใส่ล่ะ
มาจากบ้านแม่ใหญ่นวล
ไม่
แม่ใหญ่นวลฝากมาให้
จอมโจร
จอมโจร
โอ้ยกินมันหดกองผุนละบัด
เออนะกินมันบอกกล้อง
กินมันฮอตกล้องเลย
กินม้วนฮอตกล้องโอ้
กับเขาวห้อมีอย่างเนี้ยมั้ยคือหลายเดี๋ยวลืมถามกับเขาเนาะ
ส้มตำ
อืม
แกงส้ม
อืม
ปีกไก่ทอด
อืม
อันนี้กึ๋น
อืม
อันนี้ มะระของไอโจร
อืมครับนี่ยังเนี่ย
ตัวเปียก
ถั่วแปบ
อืม แช่บ่เท่า โอ้คือแดงปุยลุยอุยหุยแท้มือ อืม กินห้ำ คุณ
พูด
เขาไม่มาจากเมืองเลย ของคุณแม่นวล โอ้ทำหุ้งกระแสบ
แซ่บหมดทุกอย่าง
อืม อืม
เอาออกด้วย
อืม อยากกว้างเขากันเหรอเดี๋ยวมาเนี่ยไม่งั้น ลูกเจ้าสองคนอยากกว้างเขากันแล้ว
เดี๋ยวต้องดูขำอีก
อืม
ทำแน่
จากเราเห็นไม่เห็นบ่
เห็น
อืม
เราดูตลอด
เกินไกล
พอเด้งปุ๊บเปิดปั๊บเลย
ก็กดติดตามไงแต่จะโพสมันก็เห็น
ก็อยากกดกว้างเขากันนะ จักขั้นไหมนะเขาไหม อืม มาหมดแล้วกลับได้เหมือนเนี่ย
เบอร์ ไม่หมดห้ามกลับนะ
อืม ใส่กวางเขามันก็เสียบเนาะ ปลากระป๋องก็เสียบ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมาก
อืม มี
แปลว่าอะไร
เอาถ้วยไปตักน้ำ
อีด่าไปเห็ดอีหยัง
ตำส้มตำค่ะ
เอามี เกี้ยงอีกโคกนึงแล้ว
มีจัดนะพี่น้อง
อื
สุดจะนู่
ม
หมดยันฮอดเมื่อกี้เทศอ่ะ
<laughs> น้อยขวดตัวนี้
กลัว
มีโคกสองอีก
ขนาดถาดนะเนี่ยขนาดกำถาดนะเนี่ย
แข่งเรามาจากบ้านเนาะ แต่เป็นกันนะเห็ดอีหยังอีก ทำอะไรอีกอีหลายเห็ดอีหยังอีก
ตำส้มตำ
โคกที่
สอง
โคกที่เท่าไหร่
ครกที่สอง
โคกแรกเอาไปใส่
หมด
เททิ้งไปแล้ว
ตานายเนาะ
เททิ้งได้โต๊ะไปแล้วครกแรก
โอ้ โคกสองอีกแล้ว
ใช่ แรกเบิร์ดแล้ว
โอ้แต่นายเนาะ ยังไงยังไง โคกสอง ร่องโคกแรกบ่
โอ้ยครกสองยิ่งแซ่บ
โคกที่เท่าไหร่ล่ะ
ที่สอง
มี คือขากแท้
สอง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 
ไปยิบเมืองเลยบ่ได้กินเดือ
โอ้
มี
ไปเมืองเลยไม่มี มีแต่ข้าวเหนียว จังสี่จังสี่จังสี่
เออ ยังไงยังไงมากบอกดีแล้วเนี่ย
เนี่ยยังไงยังไงเนี่ย
เนี่ยเอากินเท่าบาทเนี่ย
จัดไป ให้หมดนะ
บ่หมดตาย บ่ได้เข้ามาเป็นเดือนแล้วบาทเนี่ย
มีหมดห้ามกลับ
ต้มมาลุ่มกับแซ่บเนาะ
แกงส้ม
บ่ต้องเคี่ยวดอกใส่รสนี่ล่ะ เอาไปกินโรงงานอีกเอาจัดไปล่ะ คนหมักเนาะ เฮ็ดได้ไหนเนาะ
มันอร่อย
เออดูดนิ้วพร้อม <laughs> แต่นายเนาะลูกสาวแม่เงี้ยนวล กินอีด่าให้มันอิ่มเฮาเหมือน
แซ่บๆ
ซื้อว่าสิหยุดไม่ได้พ่อกันเนาะแม่นบ่ ซื้อว่าเดี๋ยวโคจรมาพ่อกันเนาะ เดือนหนึ่งพ่อกันจักแค่หนึ่งผุนเนาะแม่นบ่ ผู้นี้เฮ็ด4.2เนาะ โคกสองก็ รสชาติดีก็เก่ามาไหมล่ะ
ใช่ อร่อยมาก
โคกสองกับรส กาก็เก่าใช่ไหมน้อง
แซ่บกว่าเก่า
ถ้างั้นเดี๋ยววันต่อไปพอตำปุ๊บครกแรกไม่ตำขอตำครกสองก่อน
ครกแรกว่าตำครกสองเลยเถอะ
ครกสองแซ่บกว่าพอตำปุ๊บอันนี้ครกสองนะไม่ใช่ครกแรก
พวกแรกยังไม่ต้องกิน กินพวกสอง
อันนี้ต้ม มะรุมบ่
แกงส้ม
แกงส้มมะรุม
พูดให้ถูกพูดให้มันถูกนะ
เสียบเลยเนาะอีหล่ะเนาะหอมกะปิดิ
อร่อย
หอม
มันหอม
มาก
กระชาย
กะปิหอมกระชายอ่ะหอมกะปิกระชายอ่ะ
อร่อยมาก
ถ้าต้มแถวบ้านนอกเรามันไม่ใช่อย่างนี้เนาะ
ใช่
คนละอย่างอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะอร่อยกว่าเพราะว่ากำลังมันต้องให้เปื่อยกว่านี้ยังแข็งอยู่ยังไม่ได้เคี่ยวเมื่อกี้น้ำมันแห้งเมื่อกี้ปรุงรสใหม่แล้วเดี๋ยวอร่อยกว่านี้อีกนัว
เสียบ
เสียไอเดียง
ปลากระป๋องก็คัก
เพราะส้มมะขามมีอยู่
โดนๆกินเทือเนาะปลากระป๋องนี่ก็เลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงปากป๋อง
สี่ทั้งสี่ทั้งสี่
ตี
ข้าวเหนียวก็แซ่บ ก้อนข้าวก็แซ่บโอ้ยบ่แม่น
กองข้าวกับกองใหม่
แจ๋ว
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 ยกต่อระบัดนี่
ทอดไก่ก็แซ่บเนาะ
หมดแล้วไก่ กึ๋นก็หมดแล้ว
เออ
หมดทุกอย่าง
อีหยังวะ อีหยังวะ
ก็จะมาข้างในอีหลานเนาะนี่เนาะ
อร่อย
มักบ่มักขอห่อไปกินที่ทำงานหน่อยนะ
อะไรนะพูดใหม่ดิ
ขอให้ถุงไปกินที่ทำงานหน่อยนะพรุ่งนี้
จัดไปล่ะไปจำกับข้าวเหนียวอ่ะ
ไม่
ข้าวสวย
สวย
ข้าวสวย
ตี
ใช่
นี่แหละ เฮ็ดอีหยังไว้นี่ คกที่สอง
หมด
เอาให้ไอดู
เอาไว้ให้ไอ้ดูไอ้ยังไม่ได้กิน
เป็นห่วงไอหรอ
เจ็ดจะบ่ได้กินซะตี มื้อนี้จวกอย่างเดียวได้อมื้อเนี่ย
มือจวดเด้อพี่น้อง
บ่ได้รอผู้ใดเด้อเนี่ย
ไม่มีเพื่อนกินเหล้าใช่ไหม
ถูกใจก็สีเด้อพี่น้อง
ผู้ใดเข้ามารับชมก็ฝากติดตามช่อง YouTube จอมโจร2แผ่นดินเด้อ เนาะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ถ้าถึงหมื่นสัตว์ตะไคร่นะ
กด subscribe
ใบมะกรูด ใบบักเวอร์พร้อม ถ้าถึงหมื่นสัตว์ตะไคร่นะจ้างใบปอรัตยาพุ่นอ่ะ
อันนั้นแหละ
ด้วยล่ะ
อุ้ยนักร้องไอ้น้องคนนี้ชื่ออะไรนะ
นุชปทุมวงศ์
นุชปทุมวงศ์นี่ติจ้างผู้นี้แล้วบานเนี่ย
เบอร์
บาดี
นุชปทุมวงศ์นี่ลำดวน น้องลำดวน สำหรับคลิปนี้ก็ฉันมีน้อยหนาเนาะ
จ้า
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บซีซีซี
ชีซี